พิธีกรรมทางศาสนาเป็นต้นกำเนิดแห่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของไทย การที่พุทธศาสนิกชนใส่ใจศึกษาและประกอบศาสนพิธีได้ถูกต้อง ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอารยธรรมที่ดี ควรแก่การเชิดชู ศาสนพิธีน่ารู้ การทำบุญในพระพุทธศาสนาถือตามหลักปฏิบัติ สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีหลักการปฏิบัติตามบุญกิริยา วัตถุสามอย่างคือ ทานมัยการทำบุญด้วยการให้ทาน ศีลมัยการทำบุญด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยการทำบุญด้วยการเจริญภาวนา หลักการทำบุญทั้งสามอย่างนี้ มีความเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของพุทธศาสนิกชนทั่วไป จึงเกิดเป็นศาสนพิธี คือพิธีหรือหลักปฏิบัติในการทำบุญ การทำบุญในพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ หนึ่ง การทำบุญงานมงคลหมายถึง การทำบุญในงานที่ปรารภถึงความสุข ความเจริญของเจ้าภาพ มีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญคล้ายวันเกิด ทำบุญครบรอบอายุ ทำบุญแต่งงาน ทำบุญโกนจุก ทำบุญฉลองพระบวชใหม่เป็นต้น เช่นนี้เรียกว่างานมงคล เพราะเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข ความเจริญแก่ผู้ทำ สอง การทำบุญงานอวมงคล หมายถึงการทำบุญปรารภถึงสิ่งที่ไม่เป็นมงคล เกี่ยวกับคนตาย มีการทำบุญหน้าศพ ที่เรียกว่าทำบุญเจ็ดวัน ห้าสิบวันร้อยวัน หรือทำบุญหน้าวันปลงศพ และการทำบุญอัฐิ โดยปรารภวันครบรอบวันตายเป็นต้น เช่นนี้เรียกว่างานอวมงคล มงคลหมายถึงสิ่งที่มีในตนแล้วจะทำให้เกิดความสุข ความเจริญความสำเร็จสมปรารถนา จำแนกเป็นสองประเภท คือมงคลภายนอกได้แก่วัตถุสิ่งของ เครื่องรางของขลังที่มนุษย์เสกสร้างขึ้น มงคลภายในได้แก่ความดี คุณธรรมที่มนุษย์สร้างให้มีขึ้นในตน เช่นกับความกตัญญูกตเวทีเป็นมงคล เป็นต้น ทั้งสองนี้พระพุทธเจ้าสรรเสริญมงคลภายใน